สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด สิบ วิธีเลี้ยงลูกของแอฟ ทักษอรให้น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนน้องปีใหม่ รักลูกเผย สิบ วิธีการเลี้ยงลูกสไตล์คุณแม่นางเอกแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ทำยังไงให้ลูกน่ารัก ร่าเริงสมวัยแต่เรียบร้อยและมารยาทเหมือนน้องปีใหม่ หากเอ่ยถึงแอฟ ทักษอรหลายคนจะต้องนึกถึงนางเอกสาวผู้มีกิริยามารยาทเรียบร้อย พูดน้อยวางตัวดี และอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งของเธอนั่นก็คือ การเป็นคุณแม่สุดสตรองคนเก่งของน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รัก โดยล่าสุดทางเว็บไซต์รักลูก ได้มีการเผย สิบ วิธีเลี้ยงลูกแบบแม่แอฟ ทักษอรมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่เล่นโทรศัพท์ให้ลูกเห็น ตั้งแต่เด็กจนน้องปีใหม่โตขึ้นเรื่อยๆ แม่แอฟไม่เคยเล่นโทรศัพท์ในขณะที่อยู่กับลูกเลย สอง นั่งกินข้าวอยู่กับที่ กินข้าวบนโต๊ะอาหาร ไม่เดินกิน ไม่เล่นอาหาร ไม่กินไปเล่นไป และต้องกินเป็นเวลา เป็นการฝึกมารยาทและวินัย ถ้าน้องปีใหม่เคี้ยวข้าวเสียงดัง และเล่นของกิน แม่แอฟจะตักเตือนทันที สาม อ่านนิทานให้ลูกฟังก่อนนอน ถ้าแม่ไม่ว่างก็จะเป็นหน้าที่ของคุณตาคุณยาย หรือพี่เปิ้ลเลขาของคุณแม่มาอ่านให้น้องปีใหม่ฟังแทน สี่ ตกลงกันก่อนออกจากบ้าน แม่แอฟและปีใหม่จะทำข้อตกลงกันก่อนออกจากบ้าน ถ้าเป็นเด็กดีแม่จะซื้อของเล่นให้ และต้องตกลงกันอย่างชัดเจนว่ากี่ชิ้น ห้า ต้องรักษาสัญญากับลูก ถ้าลูกทำตามเงื่อนไข คุณแม่ก็จะทำตามสัญญาทันที ไม่มีผัดวันประกันพรุ่ง หก ให้รางวัลตามโอกาสที่เหมาะสม ถ้าน้องปีใหม่เป็นเด็กดี ทำกิจวัตรประจำวันได้ดีโดยที่คุณแม่ไม่ต้องบอก ก็จะให้ดาวเป็นรางวัล หรือให้ของขวัญหนึ่งชิ้น เจ็ด ไม่ให้ลูกกินน้ำหวานหรือของหวานๆ โดยเฉพาะที่อยู่นอกเหนือจากเมนูในมื้ออาหารหรือของว่าง เพื่อป้องกันลูกติดหวาน มื้ออาหารของน้องปีใหม่ จะไม่มีน้ำหวานหรือน้ำอัดลม นานๆครั้งจะอนุญาตให้ทานได้เพราะเป็นห่วงเรื่องโภชนาการที่ไม่สมวัย แปด ชมทุกครั้งที่ลูกทำดี และถ้าทำผิดจะตักเตือนทันที ถ้าน้องปีใหม่หยิบรองเท้ามาให้คุณแม่ใส่ แล้วเก็บไปไว้ที่เดิม คุณแม่ก็จะขอบคุณทันที ถ้าหากลูกพูดไม่เพราะ แม่แอฟก็จะเตือนทันที เก้า สอนให้เห็นคุณค่าของสิ่งของ เพราะแม่แอฟเป็นคนประหยัด เราจึงมักจะเห็นแม่แอฟและน้องปีใหม่ ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมๆบ่อยๆหรือเวลาออกนอกบ้านจะอนุญาตให้ปีใหม่ เลือกหยิบตุ๊กตาไปด้วยหนึ่งตัว เพื่อให้ลูกโฟกัสกับสิ่งของที่มีอยู่ สิบ ทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง จากที่เห็นว่าน้องปีใหม่เป็นเด็กพูดเพราะ มีสัมมาคารวะ และมีมารยาท นั่นคือตัวอย่างที่ได้มาจากคุณแม่แอฟนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ